เรื่องเล่าลึกลับจากหลวงตาน้อย ซึ่งมีศักดิ์เป็นตาแท้ๆของผม เพราะตาน้อยเป็นน้องชายคนเดียวของพ่อ ที่ภายหลังบวชเรียน ก็ไม่คิดจะสึกออกมาเป็นฆราวาสอีกเลย โดยเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นเรื่องเล่าเมื่อครั้งท่านออกธุดงค์เลาะป่าเขา ถ้ำทานต่างๆ จนเกิดหลงถ้ำอย่างไม่คาดฝัน ย้อนไปกว่า สามสิบ ปีก่อน ตอนนั้นผมยังอยู่ในวัยเรียน ภาพที่เห็นคุ้นตาก็คือ ภาพของหลวงตามาบิณฑบาตยามเช้า ที่บ้านจะชอบปลุกให้เด็กๆตื่นมาใส่บาตร หนึ่งในนั้นก็คือผมด้วยคนหนึ่ง หลวงตาใจดีมาก ทุกครั้งที่ใส่บาตร เราก็จะได้ขนมหรือได้นมจากหลวงตากลับมาเสมอ จนจำได้ว่า ช่วงที่มีข่าวว่าหลวงตาออกธุดงค์แล้วหลงป่า เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจของครอบครัวเรามาก ว่ากันว่าหลวงตาออกเดินธุดงค์ไปเรื่อยๆ จนเข้าสู่แนวป่า เทือกเขาแถวพิษณุโลก ที่ไม่ไกลจากบ้านเรามากนัก แต่ไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใด แกจึงหลงป่าเข้าไปลึกจนกลับไม่ได้ เรียกว่าหายไปนานหลายสัปดาห์ จนหลายคนคิดว่าแกยังมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่ ซึ่งตอนนั้นผมยังเด็ก ยังแอบร้องไห้คิดถึงหลวงตาอยู่หลายครั้ง จนเมื่อเวลาผ่านไป มีหลายหน่วยงาน รวมถึงทุกคนในครอบครัว พยายามปูพรมตามหา จนพบหลวงตาน้อย หลงป่าติดอยู่ในถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งในป่าแห่งนั้น โชคยังดีที่แกยังมีชีวิตอยู่ แต่สู้ผอมลงไปมาก แทบจะไม่มีเรี่ยวแรง ต้องช่วยกันพาออกจากป่า รอจนแกพักฟื้นจนหายอาการเหนื่อย เพลีย และหวาดกลัว จึงได้เล่าให้พวกเราได้ฟังกัน โดยหลวงตาน้อยเล่าให้ฟังว่า ท่านปักกลดอยู่แค่ชายป่า โดยไม่คิดว่าจะเข้าไปในป่าลึกแต่อย่างใด แต่ค่ำคืนแรกของการปักกลดนั้น ขณะกำลังนั่งสมาธิ บำเพ็ญภาวนาอยู่ รู้สึกเหมือนมีชีปะขาวที่เคยเห็นในนิมิต สวมชุดสีขาว มายืนโบกมือเรียกอยู่แถบชายป่า เมื่อลุกขึ้นเดินตามเข้าไป ชีปะขาวได้กล่าวว่า ให้หลวงตาเข้าไปลึกกว่านี้ไม่ไกล จะมีแหล่งน้ำ พื้นป่าอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การปักกลดบำเพ็ญเพียรภาวนายิ่งนัก เมื่อได้ยินดังนั้น ท่านเห็นว่าการมีแหล่งน้ำใกล้ๆ น่าจะสะดวกกว่าอยู่ชายป่าแถบนี้ จึงตัดสินใจเดินลัดเลาะตามชีปะขาวเข้าไป หลวงตายังบอกว่าแกได้พบแหล่งน้ำจริงๆ ตามที่ชีปะขาวกล่าวไว้เสียด้วย ต่อเมื่อปักกลดเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เห็นชีปะขาวอีกเลย เป็นที่น่าประหลาดใจมาก หลวงตาน้อยเล่าให้ฟังต่อไปอีกว่า จุดที่ปักกลดพักค้างนั้น ถือว่าเป็นจุดพักที่ดีตรงที่มีแหล่งน้ำ แต่เมื่อตกค่ำ ในป่าจะเงียบและวังเวงมาก ถึงขนาดอยู่วัดก็ว่าเงียบวังเวงแล้ว แต่ก็ยังไม่เท่ากับความเงียบ ชนิดใบไม้ไม่ไหวติงเหมือนในป่านั่น แต่ด้วยความที่หลวงตาน้อยเดินธุดงค์มาแล้วหลายครั้ง นี่ไม่ใช่ครั้งแรก จึงตัดความกลัวออกไปได้บ้าง พยายามนั่งบำเพ็ญเพียรอยู่แต่เพียงในกรดเท่านั้น ไม่ว่าจะมีเสียงอะไรใดๆ ก็จะพยายามไม่ใส่ใจ เพราะถึงแม้ว่าท่านจะเป็นพระที่ละทางโลกแล้ว แต่บางเรื่องราวที่อยู่เหนือธรรมชาตินั้น หากจิตไม่กล้าแข็งพอ ก็อาจทำให้ควบคุมสติ สมาธิไม่ได้ขึ้นมา ก็จะพาให้เกิดอาการสติแตกไปได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นกว่าจะผ่านค่ำคืนแรกนั้นมาได้ หลวงตาน้อยก็บอกว่าค่อนข้างยากลำบากอยู่พอสมควร เพราะขณะที่ท่านบำเพ็ญเพียรภาวนา ในหูกลับได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าคนหรือสัตว์ เดินวนเวียนอยู่รอบๆ จากแรกๆที่เริ่มจากเบาๆก่อน แล้วค่อยๆหนักขึ้นเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าสัตว์บางตัว น่าจะเป็นสัตว์ใหญ่ ทุกครั้งที่เท้าเหยียบลงบนพื้นดิน ก็จะได้ยินเสียงดังตึก ตึก ตึก อยู่ในความมืดที่เงียบสงัด จนทำให้เสียงนั้นถนัดชัดเจน จนแน่ใจว่าไม่ได้อุปทานไปเองแน่ๆ นอกจากเสียงฝีเท้าหนักๆ ที่เดินวนเวียนอยู่รอบๆกรดที่ท่านปักไว้แล้ว บางครั้งยังมีเสียงร้องหวีดหวีด เหมือนเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือ สลับกับเสียงสุนัขป่า ที่เห่าหอนรับกันมาแต่ไกล ท่านก็ว่าลำพังเสียงหมาหอนนั้น ท่านก็ชินของท่านมาตั้งแต่บวชเรียนอยู่ในวัด สุนัขในวัดก็เห่าหอนกันเป็นปกติ ท่านเองก็ได้ยินจนคุ้นชินไปแล้ว มิได้รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด แค่แอบสงสัยว่า เสียงหวีดหวีดนั่นมันเป็นเสียงของอะไรกันแน่ ต่อเมื่อลมพัดแรงๆ ก็นึกถึงกอไผ่มากมายในป่า เชื่อว่าน่าจะโอนเอ็นไปมา ทำให้ลำต้นเสียดสีจนเกิดความดังเช่นนั้น ช่วงเวลานั้น พวกเราที่ได้ฟังเรื่องราวที่หลวงตาน้อยเล่า ได้แต่ชื่นชมในความมีสติของท่าน ที่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆเอาไว้ได้ ด้วยจิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน แต่ท่านก็บอกว่า แท้จริงแล้วท่านก็ไม่ได้เก่งกล้าในวิชาอาคมอะไรเลย เพราะในเวลาต่อมา ที่เริ่มมีเสียงดังมากกว่าเสียงฝีเท้า ท่านเองก็อดที่จะหวั่นกลัวไปไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากกลดที่ท่านปักไว้ก็ใช่ว่าจะแข็งแรง พอเจอแรงลมเข้าหน่อย ก็เหมือนจะพัดพลิ้วจนเหมือนเป็นเงาร่างใครตะคุ่มตะคุ่มอยู่ด้านนอก แต่หลวงตาก็พยายามสวดมนต์แผ่เมตตา พร้อมกับหลับตาบำเพ็ญเพียรของท่านต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นท่านได้เล่าต่อไปอีกว่า ตลอดค่ำคืนนั้น เหมือนมีบางสิ่งมาคอยคุกคามอยู่ด้านนอกตลอดเวลา บางครั้งมาเพียงเสียงฝีเท้าหนักเบาแตกต่างกันไป หรือบางครั้งก็เหมือนจะเป็นเสียงฝีเท้าที่ใกล้จนได้ยินชัดเจน มีกลิ่นสาบเหมือนสัตว์ชนิดใดชนิดหนึ่งที่วนเวียนอยู่ไม่ไกล แต่ไม่มีเสียงร้องพอที่จะจับได้ว่าเป็นช้างป่า เสือ หรือเก้งกวาง ท่านก็ได้แต่แผ่เมตตาว่าท่านมาขอพักพิง แค่ชั่วข้ามคืนก็จะเดินทางกลับออกไป พร้อมกับบอกเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้ช่วยคุ้มครองท่านด้วย ต่อเมื่อรุ่งเช้าแล้ว ท่านจะรีบออกจากป่าไปโดยเร็ว มีเสียงสุนัขเห่าหอน เสียงแมลงกลางคืนเท่านั้น ที่รบกวนท่านตลอดค่ำคืนนั้น ส่วนเสียงฝีเท้าที่หลวงตาน้อยเองก็ไม่แน่ใจนัก ว่าเป็นฝีเท้าของคนหรือสัตว์กันแน่ ยังคงดังวนเวียนอยู่จนเกือบค่อนสว่าง โชคยังดีที่ท่านพยายามบำเพ็ญเพียร โดยไม่คิดจะลืมตาขึ้นมอง หรือออกไปดูให้แน่ชัดแต่อย่างใด ว่าเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดกันแน่ ท่านบอกว่าหากไม่ใช่คน ก็ได้พร่ำบอกไปว่าต่างคนต่างอยู่ คนอยู่ส่วนคน ภูตผีปีศาจนั้นก็ให้อยู่ส่วนผีกันไป หลังสวดมนต์ภาวนาอยู่พอสมควร ท่านจึงได้เอนหลังพักผ่อนไปบ้าง จนเกือบสว่าง เมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว ท่านก็ได้ลุกขึ้นเพื่อไปล้างหน้าล้างตาที่ริมห้วย อันเป็นแหล่งน้ำที่ท่านถูกชี้นำมาถึงที่นี่ ต่อเมื่อฟ้าสว่างดี ท่านก็ถึงกับตกใจ เมื่อแหล่งน้ำดังกล่าวไม่ได้มีให้เห็นเหมือนเมื่อวานแต่อย่างใด มีเพียงป่ารกทึบ ต้นไม้ใหญ่มากมายเต็มไปหมด สลับกับป่าหญ้าสูง ตอนนั้นท่านสังเกตเห็นว่า รอบๆโกรธที่พักเต็มไปด้วยรอยเท้า ทั้งคนและสัตว์ ลักษณะเดินวนเวียนไปมา คาดว่าน่าจะหาทางเข้าไปทำร้ายท่าน แต่เจ้าป่าเจ้าเขาน่าจะคอยปกป้องดูแลท่านเอาไว้ ตอนนั้นท่านรู้สึกตกใจมาก เมื่อรู้ว่าทุกอย่างเป็นภาพลวงตาไปหมด จึงคิดแต่ว่าต้องหาทางออกจากป่าให้ได้ก่อน จึงรีบเก็บกลดที่พักสัมภาระต่างๆ จากนั้นท่านก็ออกเดินทางต่อไป แต่ดูเหมือนไม่ว่าจะเดินทางตามเส้นทางไหน ก็ไม่พบทางออกเลยสักนิด ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าดังเดิม จนเกือบจะหมดแรง ฟ้าเริ่มโพลเพลใกล้ค่ำอีกครั้ง ท่านเองก็เริ่มเห็นเงาตะคุ่ม เหมือนมีคนโบกมือเรียกอยู่อีกด้านหนึ่ง ตอนนั้นใจท่านคิดแต่ว่า ควรจะเดินตามไปดีหรือไม่ เพราะจากที่เดินตามชีปะขาวมา ท่านก็หลงป่าจนไม่อาจรู้ได้ว่าลึกขนาดไหนแล้ว แต่ด้วยความที่ใกล้ค่ำเต็มที และไม่มีทางเลือกไหนจะดีไปกว่า ขืนเดินวนเวียนอยู่เช่นนั้น ท่านก็ว่าอาจตกเป็นเหยื่อของสัตว์ร้ายในป่าได้ ท่านจึงได้ก้าวเดินตามเงาตะคุ่ม ที่เหมือนจะค่อยๆนำทางไปเรื่อยๆ ก่อนท่านจะเจอเรื่องน่าอัศจรรย์อีกครั้ง เมื่อได้พบถ้ำขนาดกลาง อยู่ไม่ไกลจากจุดที่ท่านเดินตามเงาดำนั้นมามากนัก ทั้งยังได้เจอเรื่องประหลาด เมื่อผู้นำทางที่สวมชุดขาว กล่าวว่าด้านในมีอาหารการกิน ด้านนอกมีป่ากล้วย พอเก็บกินได้ ตอนนั้นค่อนข้างมืด หลวงตาไม่แน่ใจนักว่าจะมีป่ากล้วยที่ว่าจริงหรือเปล่า ได้แต่ตัดสินใจเข้าไปพักค้างในถ้ำเพื่อความปลอดภัย โดยใช้ไฟฉายส่องทางเข้าไป และพยายามไม่เข้าไปลึกนัก เพราะเกรงว่าหากมีใครมาช่วยเหลือจะหาท่านไม่เจอ อีกด้านหนึ่ง ท่านก็เกรงว่าจะเข้าไปหลงอยู่ในถ้ำนั่น เหมือนกับตอนหลงป่าอีก ค่ำคืนแรกในถ้ำที่มืดมิด ท่านมีเพียงแสงจากเปลวเทียนที่นำติดตัวมาด้วย จุดส่องสว่างเอาไว้ ก่อนนั่งบำเพ็ญภาวนาของท่านไป ส่วนข้าวสารอาหารแห้งก็มีจริงดังว่า โดยไม่อาจรู้ได้ว่าเป็นของผู้ใด จนเมื่อเช้าของอีกวัน แสงสว่างพอลอดผ่านมาจากทางปล่องถ้ำอยู่บ้าง ท่านจึงเห็นว่า ลึกเข้าไปไม่ไกล มีกระดูกของมนุษย์ กระจัดกระจายคนละทิศละทาง ตอนนั้นท่านก็บอกว่า ไม่นึกเลยว่าจะนอนอยู่กับซากโครงกระดูก และวิญญาณที่น่าจะยังสิงสถิตอยู่ในถ้ำแห่งนั้น โชคดีแต่ว่าไม่ได้มาหลอกหลอนท่านแต่อย่างใด คืนแรกผ่านไป ท่านจึงได้ออกมาสำรวจนอกถ้ำ พบว่าเป็นป่ากล้วยที่อุดมสมบูรณ์จริงๆ เหมือนจะเป็นป่ากล้วยที่ปิดอำพรางถ้ำแห่งนั้นเอาไว้ เรียกว่าถ้าเดินมาตามลำพังแล้วล่ะก็ ท่านก็คงไม่ได้เจอถ้ำแห่งนี้แน่ๆ และจนถึงทุกวันนี้ ท่านก็ยังไม่แน่ชัดว่า เงาดำที่พาท่านมาถึงถ้ำแห่งนั้น เป็นเพียงดวงวิญญาณดวงหนึ่งดวงใดในป่าใหญ่ หรือเป็นพรานป่ากันแน่ ท่านรู้แต่เพียงว่าการดำรงชีวิตติดอยู่ภายในถ้ำไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งนานวันเข้าท่านยิ่งซูบผอมลงไป อากาศภายในถ้ำเหมือนต้องปรับตัว เพราะค่อนข้างเย็นจัด กลางวันท่านว่าอาศัยได้กล้วยป่าประทังชีวิต ส่วนน้ำก็รองกินจากน้ำค้างตามใบไม้เอา ไม่ได้คาดคิดว่าการธุดงค์จะทำให้หลงป่า จนต้องไปใช้ชีวิตเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่หลายอาทิตย์ กว่าจะมีชาวบ้านมาเจอ โดยกลุ่มชาวบ้านที่นำทางพวกเราออกตามหาหลวงตานั้น ส่วนใหญ่เป็นพวกหาของป่า และพอจำทางได้ว่า มีถ้ำลึกลับแห่งหนึ่งอยู่บนเทือกเขาห้วยน้ำใสแห่งนี้ ที่อยู่ในเขตอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม จากคำบอกเล่าของหลวงตา ทุกคนต่างก็รู้ดีว่า เป็นธรรมดาอยู่เอง ที่ในป่าย่อมมีสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่ ยังนับว่าโชคดีที่หลวงตาน้อยกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย ซึ่งจำได้ว่าหลวงตาเล่าให้พ่อผมฟังด้วยว่า ช่วงเวลาที่ท่านติดอยู่ในถ้ำตกค่ำคืนจะเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวมาก หากท่านไม่ได้เป็นพระ เป็นเพียงชาวบ้านคนหนึ่ง คงเอาชีวิตไม่รอดแน่ๆ เพราะสารพัดกลิ่นอับชื้น ที่ปะปนกับกลิ่นเหม็นสาบของซากศพ วันดีคืนดี ท่านจะได้ยินเสียงสุนัขป่าพากันเห่าหอน รับกันมาแต่ไกล บางครั้งขณะหลับตาลง อย่างนิมิตเห็นร่างอันไร้วิญญาณ ที่เดินกวักไขว่อยู่ภายในถ้ำแห่งนั้น หรือบางคืน ท่านก็เห็นเป็นดวงไฟ ลอยไปลอยมาวนเวียนอยู่ทั้งในถ้ำและปากถ้ำ สลับกับเสียงสุนัขที่เห่าหอน ค้างคาวที่ห้อยหัว ตาแดงราวกับสีเลือด สะท้อนกับแสงเทียน ท่านบอกว่าได้แต่สวดมนต์แผ่เมตตาไป ใจก็คิดว่า หากมีบุญพอ ก็คงได้กลับจากการธุดงค์ครั้งนี้ หรือหากหมดบุญเพียงเท่านี้ ก็ขอแค่ให้ญาติพี่น้องตามหาจนเจอ อย่าได้กลายเป็นผีเฝ้าถ้ำต่อไปเลย ท่านอย่างว่าคำภาวนาของท่านนับว่าช่วยสร้างกำลังใจให้ตัวเองได้เยอะอยู่ ระหว่างนั้นจึงได้แต่บำเพ็ญเพียรให้แต่ละวันผ่านไป ไม่ได้รู้สึกหิวขนาดทนไม่ได้ เพราะปกติท่านก็ฉันภัตตาหารแค่สองมื้อเท่านั้น มาที่นี่ได้แต่กล้วยป่าประทังชีวิตจริงๆ พวกเรายังจำเหตุการณ์ในวันนั้นกันได้ดี วันที่ได้เจอหลวงตา เมื่อมีกลุ่มชาวบ้านปูพรมไปช่วยตามหา และนำท่านกลับออกมาได้ โดยได้ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล เนื่องจากว่าร่างกายขาดน้ำ จนท่านหายเป็นปกติและได้กลับไปจำวัดตามเดิม สำหรับผมจากเรื่องเล่าของหลวงตา เมื่อครั้งที่ท่านหลงป่านั้น ผมและครอบครัวยังจำไม่ลืม เพราะมีเรื่องติดใจที่น่าประหลาดใจอีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นชีป่าขาวที่นำทางชักนำให้หลวงตาย้ายกลดเข้าไปในป่า หรือแม้แต่แหล่งน้ำที่หลวงตาได้เห็น ต่อเมื่อรุ่งเช้า แหล่งน้ำอันอุดมสมบูรณ์นั้นกลับอันตรธานหายไป ที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้น พ่อผมเล่าให้ฟังว่า จากที่ได้คุยกับชาวบ้าน กลุ่มที่มาให้ความช่วยเหลือ จนเจอกับหลวงตาในครั้งนั้น พูดถึงถ้ำแห่งนี้ว่า เป็นถ้ำขนาดกลางที่ไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยว ด้วยภายในไม่ได้มีโถงมากมายเหมือนถ้ำอื่นๆ อีกทั้งยังมีเสียงร่ำลือกันด้วยว่า เมื่อพลัดหลงหรือเข้าไปพำนักในถ้ำแห่งนี้แล้ว มักไม่มีใครเอาชีวิตกลับออกมาได้ ทิ้งไว้แต่กองเศษกระดูกที่แห้งไปอยู่ภายในถ้ำ จึงเชื่อว่าที่หลวงตาน้อยท่านมีชีวิตรอดกลับมาได้นั้น น่าจะเป็นเพราะท่านบำเพ็ญเพียรภาวนา เฝ้าสวดแผ่เมตตา ให้เหล่าสรรพสัตว์และดวงวิญญาณที่วนเวียนไม่ไปผุดไปเกิด หรืออาจเฝ้ารอตัวตายตัวแทนอยู่อย่างมากมาย ถือเป็นการทำกุศลอันยิ่งใหญ่ ทำให้ท่านสามารถผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายในครั้งนั้นมาได้ นี่อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่ง ที่ทำให้หลวงตาน้อยตัดสินใจบวชตลอดชีวิต โดยไม่คิดกลับมาใช้ชีวิตฆราวาสอีกเลย ทุกวันนี้หลวงตาน้อยยังคงเป็นหลวงตาที่ใจดีสำหรับพวกเรา ที่มักมีเรื่องเล่าลี้ลับมาเล่าให้ฟังเสมอ นอกเหนือจากเมื่อคราวที่ท่านหลงป่าติดอยู่ในถ้ำ บนเขาน้ำใสแห่งนั้น หลวงตาน้อยท่านว่า ทุกๆที่ต่างก็มีดวงวิญญาณที่ล่องลอยผ่านพวกเราอยู่เสมอ ขึ้นอยู่กับว่าเราได้เห็นหรือไม่ได้เห็นเท่านั้น ผมถึงกับขนลุกซู่ขึ้นมาเลยทีเดียว รีบบอกหลวงตาก่อนเลยว่า ถ้าเลือกได้ ก็อย่ามาให้ผมเห็นเลยนะ เพราะผมเป็นพวกจิตอ่อนอยู่ด้วย เกรงว่าจะรับความหลอนในระดับที่หลวงตาได้เจอมาไม่ไหว ครั้งนั้นหลวงตาถึงกับหัวเราะออกมาเบาๆ แล้วบอกกับผมว่า สวดแผ่เมตตาไว้ เขาได้รับบุญ เขาก็ไป ส่วนใหญ่เขาไม่ได้คิดจะมาหลอกหลอนอะไรเราหรอก ที่เราเห็นที่เราพบ ก็เพราะจิตของเราปรุงแต่งขึ้นมาทั้งนั้น ผมเป็นฝ่ายยิ้มบ้าง ซึ่งต้องยอมรับว่าในชีวิตของผม ยังนับว่าโชคดีที่ไม่เคยเจอผี หรือวิญญาณชนิดประจันหน้า อย่างมากก็แค่ได้กลิ่น ได้ยินเสียง แต่แค่นั้นก็หลอนเกินไปแล้วสำหรับผม ทุกวันนี้เรื่องราวหลงป่าของหลวงตา จึงยังเป็นเรื่องเล่าในตำนาน ที่พวกผมไม่เคยลืมเลือนเลยจริงๆ